ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลาฟังธรรม ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนา ให้หัดนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นไปทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา นึกบริกรรมภาวนา วันนี้ให้นึกถึงมรณะกรรมฐาน คำว่ามรณะกรรมฐาน กรรมฐานคือความตายนี้ ถ้าจะว่าอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นยอดกรรมฐาน เพราะคนเราและสัตว์โลกทั้งหลายนั้นที่เกิดมาแล้ว บั้นสุดท้ายคือความตาย ความตายหรือตายไม่ใช่เพียงแค่คำพูด เวลาสัตว์จะตายก็ดีคนจะตายก็ตาม แต่ว่าการตายของคนเรานั้นไม่เหมือนกัน บางคนก็ตายอุปัตวเหตุภัยต่างๆก็มีเยอะแยะนับไม่ถ้วน บางคนก็โรคภัยไข้เจ็บ ตามฤดูกาลก็ตายได้ บางคนก็แก่ชรา ด้วยอำนาจแก่ชราไม่มียาแก้ ก็ตายไปก็มี บางคนนั้นเกิดมายังไม่ใหญ่โตเท่าไหร่ เกิดวันนั้นตายวันนั้นก็มี ตายทั้งแม่ทั้งลูกก็มี ความตายนี้นับว่าเป็นภัยอันใหญ่หลวงที่สุด คนโบราณจึงตั้งชื่อให้ความตายนี้ว่าเป็นพญาใหญ่ ให้ชื่อว่าพระยามัจจุราชคือความตาย แต่เราจะไปมัวกลัวความตายไม่ทำความเพียรละกิเลส ไม่นั่งภาวนาปฏิบัติบูชาให้มันข้ามพ้นจากภพชาติ เสียก่อนจึงให้ตาย ถ้าตายเวลานี้จิตใจยังไม่หลุดไม่พ้นออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะแล้ว ได้ชื่อว่าตายไม่แล้วตายไม่จบ ตายไม่จริง จงตั้งใจปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา ตั้งแต่นี้ต่อไปชั่วชีวิตของเราแต่ละบุคคล เพราะชีวิตของคนเรานั้นตัวเองจะกะเกณฑ์เอาว่า จะให้ได้เท่านั้นเท่านี้จึงจะตาย ไม่ได้ หรือคนอื่นจะลองขอ สวดมนต์ภาวนาขอให้คนนั้น อายุได้เท่านั้นเท่านี้ จึงให้ตายมันก็ไม่ได้เหมือนกัน มรณะภัยนี้เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใด พญามัจจุราชหรือมรณะความตายเขาไม่ได้กลัวเขาไม่ได้มีความเมตตา ว่าคนนั้นเป็นหญิงคนนั้นเป็นชาย เขาไม่ว่า คนนั้นคนดีวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปมันก็ไม่ยกเว้น สมณะชีพราหมณ์ก็ไม่ยกเว้น อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ยกเว้น แม้จะเป็นเท่าพญามหากษัตริย์ ใหญ่สูงใหญ่โตปันใดในโลกมนุษย์ พญามัจจุราชคือความตายไม่มีการยกเว้น ให้เราเข้าใจว่าตัวเราทุกวันนี้ เรานอนหลับอยู่ก็คือว่านอนหลับรอท่าความตาย จงกำหนดให้ดีแล้วว่ามรณังเมภวิสติมรณะความตาย เรามักจะคิดว่าเรานอนสบายเอาความสุขสบาย แท้ที่จริงนอนรอวันตาย แล้วเวลาตายมันก็เหมือนเรานอนนั่นแหละ แต่ว่าจิตมันยังไม่ออกจากร่างความตายนั้นแล้วว่าจิตมันออกจากร่างแล้ว จิตใจคนเรานั้น เมื่อมันออกจากสารีระร่างกายอันนี้แล้วไม่มีใครรู้เห็น ไปได้ทุกทิศทุกทาง จึงนึกเตือนจิตเตือนใจดวงนี้เมื่อยังไม่ถึงเวลาตายว่า มรณังเมภวิสติเราต้องตาย คนทั้งหลายต้องตาย สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าสัตว์บกสัตว์น้ำตายด้วยกันทั้งนั้น ความตายนี้ไม่มีใครหลบหลีก แต่ว่าผู้จะมานึกมาเจริญพิจารณาให้เห็นแจ้งซึ่งความตายนี้ไม่ค่อยจะมี บางคนถ้ามีสติปัญญาน้อยก็มักจะไปกลัวความตาย เพียงจะเอามานึกมาพิจารณาเป็นกรรมฐานสอนใจว่าเราจะต้องตาย ก็นึกไม่ได้ ถ้านึกเจริญก็กลัวมันตายเร็วเข้า เพราะตัวเองยังไม่อยากตาย เป็นอย่างนี้ก็มี แต่ว่าให้คนเราทุกคนนึกให้ได้เจริญให้ได้ว่า ความตายไม่หนีไม่พ้น จะหลบหลีกท่าไหนก็ไม่พ้น หลบไปเถิดหลีกไปเถิด พ้นเวลาเด็ก เวลาหนุ่มตายก็มี พ้นเวลาหนุ่มแข็งแรง ปานกลางคนตายก็มี เลยปานกลางไป เลยอายุ40 ปี 50 ปีไปก็ตายได้ทั้งนั้น60 ปีก็ตาย70 ปีก็ตาย80 ปีก็ตาย90 ปีก็ตาย99 ปีก็ตาย100 ปีก็ตายเลย100 ปีไปสักกี่ปีก็ตาย เมื่อยังไม่ตายเหมือนกับว่ามีฤทธิ์มีอำนาจมีวาสนา ข้าไม่กลัวใครข้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเถิด ถ้าความตายมาถึงเขาแล้ว ตัวทิฏฐิมานะที่อวดรู้อวดฉลาดอวดดิบอวดดีนั่นตายทั้งนั้นแหละ สู้กับความตายไม่มีทางไม่มีใครสู้ ใครจะมีอาวุธยุทธภัณฑ์แบบไหนก็ตาม สู้ไม่ได้ สู้ตายแล้วก็ได้ สู้ไม่ให้ตายนั้นไม่ได้ ฉะนั้นต้องนึกต้องเจริญในจิตในใจนี้ให้เข้าใจ สอนจิตใจของตนให้ได้ในมรณะกรรมฐาน อันมรณะกรรมฐานที่ว่าเป็นอุบายภาวนามันไม่ใช่เพียงแต่เรานึกว่าตายไปหรือว่ามรณังเมภวิสติ นึกจบแล้วก็แล้วเท่านั้นมันไม่พอ เอามาคิดมาพิจารณาเพ่งมองในจิตในใจกำหนดให้รู้แจ้งในจิตในใจของตัวเองจริงๆ จนรู้จักรู้แจ้งรู้จริง จนจิตใจเลิกละกิเลสความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหาในใจได้ จึงจัดว่า บรรลุ มรณะกรรมฐานสูงสุด จนเข้าถึงความสลดสังเวช เมื่อตัวจะตายก็ตามคนเห็นคนอื่นตายก็ตาม จนได้ความสลดสังเวช ไม่ใช่กลัวตายเท่านั้นพอ เอาให้มันได้สลดสังเวชว่าคนเราก็ตามสัตว์ทั้งหลายก็ตาม มันหนีตายไม่พ้น หลบตายไม่พ้น หลีกตายก็ไม่พ้นหลบไปไหนก็ตาย นุ่งผ้าเหลือง ผ้ากาสาวพัดก็ตาย นุ่งผ้าขาวก็ตายนุ่งผ้าเขียวก็ตาย ตายได้ทั้งนั้น แก่ก็ตายหนุ่มก็ตายเด็กก็ตาย พระก็ตายเณรก็ตายผ้าขาวนางชีตายได้ทั้งนั้นเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวนี้มันยังไม่ถึงเวลา คือเวลาบุญกุศลยังมีอยู่ คนเรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่คือว่า นี่แหละเป็นบุญ เราจะภาวนาพุทโธพุทโธก็ได้เมื่อยังไม่ตายถ้าถึงวันเวลาตายแล้วมันภาวนาไม่ได้ มันปั่นป่วนหมดเลย ตัวเองก็ทุรนทุรายเจ็บปวดทุกขเวทนา ถ้าผู้ใดตายเพราะอุปัตวเหตุ ถ้ามันตายปุ๊บไปทีเดียวก็ไม่มีเรื่อง แต่มันตายไปครึ่งหนึ่งกลางหนึ่ง จิตใจยังคลองร่างอยู่มันทุกข์ เสวยทุกขเวทนาใครทำอะไรอะไรให้มันไม่ถูกใจทั้งนั้นแหละ ก็ตัวจะตายมันก็เป็นอย่างนั้น จงนึกจงเจริญไว้ ทำให้แจ้งในมรณะกรรมฐาน ด้วยประการทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไรเอาให้มันทัน ตายเมื่อใดก็ไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนคนบางคน ไม่ต้องบ่นเพ้อลำไหล จงตั้งอกตั้งใจ สงบจิตสงบใจ อย่าให้วิตกวิจาร ท่านว่าให้มีสติ สติก็คือว่าจิตใจตัวเองเตือนใจของตัวเองได้เรียกว่ามีสติ คนเราบางคนเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า ยังไม่ถึงตายก็ตามเมื่อมันเจ็บเข้ามามากๆ จิตใจมันก็ ไม่เป็นที่ตั้งได้ ว่าวุ่นไปหมด โรคบางอย่างบางประการก่อนจะตายมันร้องมันคางมัน ไม่มีที่อยู่แล้ว นั่นแหละเมื่อภัยอันตรายเช่นนั้นมาถึงเข้า จิตใจที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันสู้ได้หรือยัง ปล่อยวางได้หรือยังเมื่อถึงเวลานั้น ถ้าจิตนี้ยังพูดว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ก็จะมามัวนอนหลับนอนฝันอยู่ไม่ได้ ต้องตื่นขึ้นลุกขึ้นภาวนา ต้องทำเพียรปฏิบัติบูชาภาวนาให้มันจริงจังในหัวใจ จนถึงขั้นระงับดับความง่วงเหงาเหานอนฟุ้งซ่านรำคาญได้หมด ความขี้เกียจขี้ค้านมักง่ายในหัวใจไม่ให้มี ภาวนาเลิกละแก้ไขได้หมด เดินเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ มองเห็นภัยอันตรายเมื่อความตายมาถึงเข้า อย่างว่ายืนอยู่เวลามันจะตาย เกิดเป็นลมเป็นแรง ขึ้นมา หัวใจวายก็ดียืนอยู่มันก็ล้มตึงลงมา ตายไปเลยแก้ไม่ทัน ไม่มีทางแก้ จะไปวิ่งหาหมอหาเหมอที่ไหนไม่ทัน ล้มลงก็ตาย หน้าแล่ตาตายไปหมด ตายอย่างนั้นข้าไม่เอาตายอย่างนี้ข้าไม่เอาไม่ได้ ตายอย่างไรก็จำเป็นต้องเอาละ ต้องตายละ นึกให้ได้เจริญให้ได้ในใจ สอนตัวสอนใจให้ได้ สอนคนอื่นนี่ยังสู้สอนตนไม่ได้ ตัวเองนั่นแหละสอนได้ยาก มันไม่ค่อยฟัง ดันดื้อไปอย่างนั้นแหละ ต้องเอาให้มันทันเอาให้มันได้เอาให้มันถึง เอาจนไม่ต้องไปถามใคร พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาธรรมไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ คือให้ตัวเองเอาไปสอนตัวเอง ไม่ใช่ว่ามีหนังสือมีพระธรรมอยู่แล้วก็ตั้งไว้เฉยๆสอนตัวไม่ได้ กิเลสราคะในใจก็เลิกไม่ได้ละไม่ได้ ชื่อว่าไม่นึกถึงความตาย เมื่อความตายมาถึงเข้าได้อะไร พ่อแม่พี่น้องญาติกาวงศาสามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลน ทรัพย์สินเงินทองเลือกสวนไร่นาบ้านเรือนตึกรามเอาไปได้ที่ไหน คิดให้มันเห็นมองให้ได้พิจารณาให้มันเห็นแจ้งในจิต นึกมาตั้งแต่เมื่อมาเกิด มีอัตมีสตางค์มีวัตถุเข้าของอะไรติดตัวมาเมื่อเกิด ไม่เห็นมีอะไรติดตัวมา ได้แต่น้ำเลือดน้ำเหลืองอาบน้ำเลือดน้ำเหลืองออกมา ได้แต่หนังหุ้มกระดูกมาเท่านี้แหละ ตายไปก็ยิ่งหลาย หนังหุ้มกระดูกนี่กระดูกนี่ก็มนุษย์ที่ยังไม่ตายเขาก็เผาผีจีกระดูกไปตามเรื่อง เอาอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้น ทำไมจึงห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจาร เตือนจิตใจดวงผู้รู้ในตัวในใจให้มันตื่นขึ้น ให้มันลุกขึ้นทำความเพียรภาวนา ให้มันหายโง่เขลาเบาปัญญาเสียที ให้มันละกิเลสโลเลในหัวใจนี่ให้มันได้เสียที ฉะนั้นอุบายต่างๆนี่แหละ เรียกว่าเตือนใจด้วยมรณะกรรมฐาน อย่าได้ประมาท ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังสาลัง การนั่งสมาธิภาวนานี้ ต้องอาศัยความเพียรความหมั่น คำว่าความเพียรความหมั่นความขยัน ความไม่อ้างกาลอ้างเวลา ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ำ กลางคืนกลางวัน ตั้งใจภาวนาอยู่ทุกเวลา นั่งก็ภาวนานั่งแบบไหนก็ภาวนา เดินก็ภาวนา เดินแบบไหนก็ให้นึกภาวนาอยู่ เดินไปมาที่ไหนหรือไปรถไปลาก็ภาวนาไป เดินไปบิณฑบาตก็ภาวนาไป กลับจากบิณฑบาตก็ภาวนามา ขึ้นเขาก็ไม่ต้องบ่นว่ามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว ถ้าภาวนาเรื่อยมาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมันจะหายไป จิตใจที่ภาวนาอยู่เนืองนิดติดต่อกันไป พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่านั่นเป็นคนไม่ประมาท คนที่ประมาทมัวเมานั้นคือไม่นึกภาวนาในใจ ไม่นึกว่าเราเกิดมาแล้วต้องมีความตายเป็นผลที่สุด ไม่ใช่เราจะมาอยู่อย่างนี้ตลอดทั่วฟ้าดินสลาย เกิดมาแล้วต้องตาย อย่างมากที่สุดก็99 ปีไม่เต็มก็ตายกันไปแล้ว นั่นแหละมรณะกรรมฐาน มรณะกรรมฐานนี้ใครจะไปเล่นกับไม่ได้ ท่านว่าความตายเป็นเสนาอันใหญ่ ไม่มีมนุษย์พวกไหนจะมาลบลาฆ่าฟันกับพญามัจจุราชพ่ายแพ้ทั้งนั้น พญามัจจุราชคือความตาย เขาเป็นใหญ่ในโลกนี้ ถ้าเกิดมาแล้วต้องมีความตาย ทางที่จะพ้นจากความตายก็คือว่า ให้มีความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็ง อย่าได้มีความท้อถอยในดวงใจ นึกน้อมภาวนาอยู่ กายคตาสติกรรมฐานมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็ให้กำหนดพิจารณา ลงโซอสุภกรรมฐาน ร่างกายของคนเราทุกคนอย่าไปเพ่งมองว่าสวยงาม ให้เห็นว่าเต็มไปด้วยปุพโพโลหิต เดี๋ยวนี้หนังมันหุ้มอยู่ปิดบังไม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมา โดยที่เวลา <coughs> ร่างกายของคนเรา ไปกระทบกระเทือนอะไรเข้า เกิดหนังแตกนิดหน่อยก็เลือดไหลออกมานิดหน่อย ถ้าแตกมากขาดมากก็เลือดไหลออกมาก ถ้าเลือดไม่อยู่ในร่างกายแล้วไม่มีเลือด บุคคลนั้นก็ถึงซึ่งความตาย ชีวิตของคนเราล่อแหลมต่อความตายตลอดเวลา ต้องนึกให้ได้เจริญให้ได้ ภาวนาให้มันเห็นแจ้งอยู่ในความตาย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอันความตายนี้อย่าได้พากันประมาท จงนึกจงเจริญ <coughs> ให้ได้ว่า